แล้ววันนี้ถ้าใครยัง ไม่เขียน
1 2 3 4
ไม่ต้องมาแย่งกันจะให้ไปนั่งข้างหน้า เอาเป็นที่ส่วนตัว ภาพลักษณ์
จดอะไรกัน ฮะ
ตอนนี้ยังไม่ต้องเขียนอะไรนะครับวางก่อนฟังพระอาจารย์พูดก่อน ให้ตั้งใจฟังก่อนนะครับอย่าเพิ่งจับปากกาวางเอาไว้ก่อนเนาะ
ใจเย็น
พระอาจารย์ก่อนเดี๋ยวค่อยเขียน เวลาว่างๆก็เขียนตอนนี้ฟังก่อนเนาะ
ทักทายกันก่อนสิ โอเค นึกว่าจะไม่ดัง สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคน ทำยังไงเวลา กล่าวคำทักทายกับพระ หนึ่งยกมือ แล้ว พูดคำว่า hello สองพนมมือขึ้นและพูดว่าสวัสดี สาม พนมมือขึ้น แล้วพูดว่า นมัสการ ข้อไหน เอารู้แล้วนี่ไม่ต้องอบรมแล้วมั้ง ใช่ไหม เอากล่าวคำทักทาย นั่ง พระเพียบดีๆสิ ในเวลาเราทักทายพระ กราบพระ เมื่อเช้าบอก นั่งสมาธิกราบพระ มีที่ไหน อ้าวสวัสดีครับ ไหน เอาผู้ชาย นมัสการ พระอาจารย์ครับผม ผู้หญิง นมัสการพระอาจารย์ เจ้าค่ะ นะพร้อมกันหนึ่งพนมมือขึ้น เอาไว้ที่ระดับอก หนึ่ง สอง สาม เอาผู้ชายก่อนสิ หนึ่ง สอง สามผู้ชาย เอาผู้หญิง โอ้ไม่ดังเลย เสียงพัดลมดังกว่านี้เยอะเลย นะ ไม่เอานะ แต่เวลาพูดต้องเสียงดัง การทำความดีต้อง ให้ดัง แต่ชั่วเนี่ยเงียบๆ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย การทำความดี ทำความดีง่ายที่สุด เนี่ย
ออกไหมไม่ออกบอกด้วยนะ
คือการยกมือไหว้เนี่ย
ขีดซิลูกออกไหม
อ้าว
ต้องขีด
วันนี้นะ นี่อะไรเนี่ย โอ้ย ปากกาก็ไม่เตรียมมา ไหนใครไม่ได้เอาปากกามา ยกมือ ตายแล้ว อ้าว วันนี้นะ รู้หรือยังมาทำอะไรเนี่ย เขาให้มาทำอะไร มาทำอะไรครับ มาอบรม โอ้ เลือกวันดีมากเลยนะ เมื่อ 3-4 วันที่แล้วเนี่ย มันจะไม่อบแบบนี้นะ เมื่อ 3-4 วันที่แล้ว เมฆครึ้มอากาศดีมาก แต่พอมาพวกเธอมา ไม่รู้แม่แรงมาวัดหรือเปล่านะ เมฆหาย อากาศอ้าวขึ้นมาทันที หรือเป็นการ ต้อนรับโครงการอบรม ก็ไม่รู้นะ ใช่ไหม อาจจะเป็นการต้อนรับก็ได้ พวกเรามาอบ แล้วก็รม อบก็คือทำให้มันสุกนั่นแหละ รมก็ ถนอมสร้างคุณค่าให้อยู่ได้นาน เหมือนบ่ม มะม่วงนะ เคยไหม เคยเก็บมะม่วงมาบ่มไหม คือทำให้มันสุก แต่พวกเรามาอบรมก็คือทำให้ มันสุก ภาษาพระพุทธเจ้าเรียกว่าแก่โรค ทางอินทรีย์ อินทรีย์คืออะไร อาจารย์ถามสามเณร เณร อินทรีย์คืออะไร เณรตอบว่าไงรู้ไหม เณรตอบว่าอินทรีย์คือนกชนิดหนึ่ง อินทรีย์ศัพท์ทางศาสนาเขาเรียกว่า ร่างกาย นะ อินทรีย์เนี่ยสกลกายเนี่ยเรียกว่าอินทรีย์ พระพุทธเจ้าเรียกว่าแก่โรคทางอินทรีย์ ก็คือทำให้สติปัญญาและร่างกายมัน มีคุณภาพ เอา พนมมือขึ้น เดี๋ยวก่อนที่จะเรียน อาจารย์ให้คาถา ไม่ใช่คาถาเท้า ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะ ไหม เคยฟังไหม ขุนแผนหลวงพ่อกวย เพลงก็ออกจะดัง อาจารย์ไม่ได้ฟังหรอก แผ่วๆผ่านหู โอมสิทธิอะไร เท้าอะไร โอ้ยบ้านนอกแท้ ที่บ้านไม่มี YouTube หรือยังไง แต่คาถาพระอาจารย์ไม่ใช่อย่างนั้น พนมมือขึ้น ยืดตัวตรง สูดหายใจเข้าลึกๆ ดังๆ วางปากกาก่อน วางปากกา พนมมือขึ้น สูดหายใจเข้าลึกๆ ดังๆ ทำไม ลึกๆ ลึก อีก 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 เอาลึกๆ ยืดตัว ยืดตัวสิ พนมมือ คาถา บูชาตัวเอง ว่าตามดังๆ เด็กดี อยู่บ้าน ช่วยงานพ่อแม่ เป็นลูกที่ดีแท้ พ่อแม่ก็ชื่นใจ ไม่ได้เลย ไอ้ชื่นใจนี่ต้องชื่นให้แบบ คุณแม่ได้ยินแล้วน้ำตาหยดติ๊งๆเลยนะ เอาไหม เด็กดี อยู่บ้าน ช่วยงานพ่อแม่ เป็นลูกที่ดีแท้ พ่อแม่ก็ชื่นใจ อยู่โรงเรียน ช่วยงานคุณครู เรามีความรู้ คุณครูก็ชื่นใจ อยู่ประเทศไทย เราเคารพพระ เรามีธรรมะ พระก็ชื่นใจ นี่สามข้อจำไว้ ต่อไปเด็กผี ใครเด็กผีบ้าง มีไหม เด็กผีปีนี้มือเปล่า จากที่เคยได้แชมป์สนามหญ้าสวย ปีนี้เขาก็ไม่ให้ อย่าไปล้อเพื่อนนะ เห็นออกข่าว ไหนใครแฟนผีบ้างยกมือ มีไหม ไปล้อเพื่อนบอก เด็กผีกาก เพื่อนร้องไห้ไปฟ้องคุณครูเลย ไม่ได้นะ อ้าว เด็กผี ลงมือขึ้น เด็กผี อยู่บ้าน ไม่ช่วยงานพ่อแม่ เป็นลูกที่แย่ พ่อแม่ก็เศร้าใจ เด็กผี อยู่โรงเรียน ไม่เคารพคุณครู เราไม่มีความรู้
เราไม่มีความรู้
คุณครูก็เศร้าใจ
คุณครูก็เศร้าใจ
อยู่ประเทศไทย
อยู่ประเทศไทย
ไม่เคารพพระ
ไม่เคารพพระ
เราไม่มีธรรมะ
เราไม่มีธรรมะ
พระก็เศร้าใจ
พระก็เศร้าใจ
เด็กดี
เด็กดี
เป็นสีแก่พ่อแม่
เป็นสีแก่พ่อแม่
ถ้าเด็กย่ำแย่
ถ้าเด็กย่ำแย่
พ่อแม่ก็เศร้าใจ
พ่อแม่ก็เศร้าใจ
เด็กดี
เด็กดี
เป็นสีแก่ประเทศชาติ
เป็นสีแก่ประเทศชาติ
ถ้าเด็กไม่ฉลาด
ถ้าเด็กไม่ฉลาด
ประเทศชาติก็เศร้าใจ
ประเทศชาติก็เศร้าใจ
เด็กดี
เด็กดี
เป็นสีแก่โรงเรียน
เป็นสีแก่โรงเรียน
ถ้าเด็กไม่ภาคเพียร
ถ้าเด็กไม่ภาคเพียร
โรงเรียนก็เศร้าใจ
โรงเรียนก็เศร้าใจ
เด็กดี
เด็กดี
เป็นสีแก่พระพุทธ
เป็นสีแก่พระพุทธ
ถ้าเด็กเป็นตุ๊ด
ถ้าเด็กเป็นตุ๊ด
พระพุทธก็เศร้าใจ
พระพุทธก็เศร้าใจ
เด็กดี
เด็กดี
เป็นสีแก่คุณครู
เป็นสีแก่คุณครู
ถ้าเด็กไม่รู้
ถ้าเด็กไม่รู้
คุณครูก็เศร้าใจ
ก็เศร้าใจ
พระพุทธเศร้าใจเรื่องอะไร มันมีบัณฑิตประเภทหนึ่งเขาห้ามบวชนะ อันนั้นต้องแท้แท้ 100% ถึงบวชได้นะ อ้าวพนมมือขึ้น ต่อไป ยืดตัวตรงๆยืดตัวตรงๆพูดตามดังๆคาถาดีนะนี่เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลย ยืดตัว ลองนิ่งสัก1 นาทีสิ อะไรเข้าตูดเนี่ย จิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กเหมือนพยาธิชัยตูดยังไงไม่รู้ พนมมือพนมมือไว้อย่างนี้แหละ อ้าวคาถาดีจำไว้ จำได้ขึ้นใจหรือยัง ก่อนที่ จะ เข้าสู่บทเรียนของพระอาจารย์นะ ลดเสียงหน่อย เอาคาถาดีเราคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน 1 2 3
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ พระผู้มีพระเจ้าเป็นมหา อันดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าถือว่าพระผู้มีพระเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
อืม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ข้าพระผู้มีพระเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
เออคาถาดี แรกๆก็ดูดีนะ หลังๆมานี่งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรไม่รู้ สว่าง ส่วนมากเนี่ย เราจะพูดผิด ใช่ไหม สวา สวาขาตู แต่ภาษาบาลีต้องกอไก่สะกดนะ สวาก สวากขาตะ ตะธรรมเนี่ย ธรรมเป็นเครื่องขัดเกลา สวากขาโตนะ ออกเสียงให้ถูก ออกเสียงผิดมันก็ความหมายก็เปลี่ยน อันนี้นะ อาจารย์ชื่อ ตำแหน่ง <coughs> ชื่อ Phra Samroeng Kavito อาจารย์ต้นนั่นแหละ ที่ด็อกเตอร์แนะนำไว้ ตำแหน่งปัจจุบันเป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอสังขะ ควบ2อำเภอนะ สังขะบัวเชษ จบการศึกษาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต ปริญญาโท เอกพระพุทธศาสนา ก็วัดนี้แหละ อันนี้ดี พวกเราคุณครูบอก อ้าว นักเรียน เมื่อเช้าใครตื่นแต่เช้าแต่งตัวรีบ มาโรงเรียน เพราะรู้ข่าวว่าจะไป Wat Pa Yotha Prasit บ้าง ยกมือ ดีใจจะได้เข้าวัด ยกมือ ใครเสียใจ <laughs> ใครเสียใจ เอามือลง โอ้ย เอาไหม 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 อย่าโกหกตัวเอง รอพระอาจารย์ก็ได้ ให้พระอาจารย์ดีใจ ใครดีใจที่จะได้ไปอบรมธรรมะ เอามือลง โอ้ อย่างน้อยก็ส่วนมาก ใครเสียใจมาก ที่วันนี้คุณครูพามาเข้าวัด ยกมือขึ้น เริ่มลังเลแล้ว พวกนี้ พวกนรกส่งมาเกิด นี่พวกเราเนี่ย เวลาคุณครูบอก นักเรียน